อกไก่นึ่งไข่เค็ม
อันนี้ถ่ายลงนั้นปะ
What I Eat in a Week สวัสดีค่ะทุกคน เสียงเป็นธรรมชาติเลยนะคะ เอาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คิดว่าทุกคนน่าจะมีหลายๆคนที่คิดถึงการเปิดคลิปด้วยชุดนอนลายหมี แล้วก็หัวฟูๆหน้าสดแบบเพิ่งตื่นอย่างนี้นะคะ แน่นอนว่าคลิป What I Eat in a Week วงเล็บ N เรากลับมา เพราะว่า weekend เนี้ยเดี๋ยวขอเรียบเรียงสติแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกลับมาใหม่อ่ะมาเริ่ม คือว่ามีคนขอคลิป What I Eat กันเข้ามาใช่ป่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้ว แล้วก็มีคนแบบรอดู vlog ของพี่อีเพราะว่ารอบที่ไปจอร์เจียเราไม่ได้ทำ vlog ลง YouTube บวกกับ weekend เนี้ยเดี๋ยวเราจะไม่ได้อยู่บ้านเราจะเข้าเมืองกัน เพราะว่าน้องคาร่าเนี่ยมีเข้าไปเรียนแถวสยามนะคะ เราก็เลยได้ไอเดียขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราทำเป็น vlog แบบเล็กๆ บวกกับ what I eat ใน weekend เนี้ยว่าเรากินอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวมีอธิบายเพิ่มเติมไประหว่างกินแล้วกันเนาะว่าช่วงนี้เรามีวิธีการดูแลตัวเอง แล้วก็กินยังไงบ้างนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ เสียใจด้วยที่เราจะไม่มีการออกกำลังกายให้ดู เพราะว่าเราได้ออกกำลังกายมาแบบ 7 วันติดแล้วทั้งไปยิมเล่นพิลาทิสมีเล่นที่บ้านบ้างคือแบบว่ามันแน่นขนาดแล้ววันนี้ก็เลยจะต้องเป็นวันพักนะทุกคนเดี๋ยวเช้านี้อีกก็กำลังคิดอยู่ว่าจะกินชากาแฟหรือว่าเหมือนเดี๋ยวค่อยออกไปหากินข้างนอกทีเดียวหรือว่าจะกินที่บ้านก่อนเพื่อให้ความแบบมีความกระปรี้กระเปร่านิดนึง
สรุปก็คือเลือกเป็นชงชาเขียวร้อนดื่มนะคะทุกคนช่วงนี้อีฟชอบแบบชงชาเขียวที่เป็นซองๆอย่างเงี้ยเพราะว่าขี้เกียจตีมัทฉะนะคะ อันนี้คือได้มาจากจอร์เจียนะวิธีก็ง่ายมากเรากดน้ำร้อนก่อน อันนี้เป็นชาเขียว 100% นะคะทุกคนแล้วก็แช่เข้าไปเลย ก็รอสักประมาณ 5-7 นาทีอะไรเงี้ย แล้วเราก็ค่อยดื่มนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายสองยี่สิบ นะคะ เรามาถึงโรงแรมที่เราจะพักกันในอาทิตย์นี้แล้ว แต่ว่าเขายังทำห้องไม่เสร็จนะ เราก็เลยนั่งรออยู่ข้างล่าง แล้วก็สั่งอะไรมากินฆ่าเวลานะคะ วันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย นอกจากชาเมื่อเช้านะ อันนี้โชว์ให้ดูก่อน อย่างแรกที่กินไปนะคะ ก็คือเป็นน้ำ celery อันนี้เป็นของร้านผักฉ่ำคำหอมที่อีฟเคยลงไปในIG Story แล้วนะคะ ก็เป็นน้ำ celery 100% นะ สำหรับอีฟร้านน้ำ celery รสชาติไม่ได้แบบดื่มยากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือเหมือนดื่มเพื่อแบบดีท็อกร่างกายนิดนึงเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นน้ำอันนี้ สีอาจจะประหลาดนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ 2อันนี้ก็คือเป็นคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีแบบผงนะคะ แล้วก็มีเป็นออร์แกนิกซีแต่ทุกคนมันเป็นเหมือนแบบเม็ดฟู่ผักเลย อีฟก็ใส่เป็นเม็ดฟู่อันนี้ไปด้วย คือช่วงนี้ค่อนข้างจะกินอาหารเสริมแบบบำรุงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบด้วยความโควิด แล้วก็เราคนรอบข้างติดโควิดกันไปหลายคน เราก็เลยเน้นดูแลร่างกายตัวเอง ดื่มวิตามิน ดื่มอะไรที่มันแบบดีต่อร่างกายนิดนึงนะคะ ซึ่งปกติอีฟก็มีดื่มอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างซีเรียสขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะ ก็คือมีน้ำอันนี้หนึ่ง แล้วก็ ที่อีฟสั่งมาที่เนี่ยที่พักอะเขามีร้านอาหารด้วยแต่อีฟไม่ได้สั่งอาหารของเขาอีฟสั่งน้ำของเขามานี่ก็คือเป็นน้ำมะนาวโซดานะคะ ไม่ใส่น้ำตาลใดๆเลยนะจ๊ะเพราะว่าอีฟไม่ค่อยกินน้ำตาลและอีฟก็สั่งอาหารจาก LINE MAN มาร้านนี้เคยสั่งแล้วเดี๋ยวเอาเมนูให้ดูว่าสั่งอะไรบ้างอีฟพักแถวสยามอะมันจะมีร้าน clean ที่อีฟเคยสั่งครั้งที่แล้วมันชื่อร้านว่า Under 360นะมันจะเป็นพวกเมนูแบบปลากระพงอกไก่อะไรเงี้ย clean ๆแล้วเขาก็อีฟชอบตรงที่เขามีแบบ nutrition บอกว่า1 portion น่ะมันกี่แคลเป็นโปรตีนเท่าไหร่เป็น carb เท่าไหร่เป็นไขมันเท่าไหร่นะคะ อย่างแรกที่อีฟสั่งมาก็คือเป็นอกไก่นึ่งไข่เค็มนะคะ อันนี้ประมาณ300กว่าแคลแล้วก็อันนี้เป็นอกไก่พันสาหร่ายนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้อุ่นมาก็เลยเดี๋ยวจะได้กินแค่อันนี้แหละกินรองท้องไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นก็น่าจะเดินไปหาอะไรกินอีกทีนึงส่วนน้องคาร่าทานเป็นอะไรคะ
ข้าวไข่ข้นต้มยำกุ้งค่ะ ก็จัดเต็มไปเลยสิคะ
เออสุดๆไปเลยเอาให้เต็มที่ค่ะพี่สาวไม่ว่าอะไรอยู่แล้วค่ะเอาเลยค่ะ
<chuckles> เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันบุฟเฟ่ต์ คนเดียวเหงา
ก็จะมาลองกินกัน อร่อย ทุกคนอันนี้อร่อยมากแบบ รสชาติของไข่เค็ม แล้วก็อกไก่ที่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่แข็งจนเกินไป
อืม
เดี๋ยวอันนี้จะสั่งกลับบ้านด้วยเอาแบบเป็นแบบแช่ฟรีซเพราะเขามีขายแบบแช่ฟรีซถ้าเกิดว่าใครสนใจอ่ะเคยเข้าไปดูใน IG เขาอ่ะมันมีแบบเหมือนเป็นแช่แข็งขายด้วยนะทุกคนลอง search เข้าไปดูได้ชื่อว่า under 360นะคะลองดู อร่อย แล้วซองหนึ่งเนี่ยให้ดูเลย323แคล โปรตีนไปแล้ว59 carb แค่8แล้วก็ fat 6ซึ่งแบบดีมาก คืออีฟไม่ได้แบบคำนวณแล้วนะว่าต่อวันอีฟต้องกินแคลเท่าไหร่อะไรยังไง ก็เลยจะเน้นกินเป็นแบบโปรตีนเยอะนิดนึง เหมือนแบบดูเป็นหลักว่าแบบหลักเรากินโปรตีน เพราะว่าออกกำลังกายแล้วก็ carb บ้าง ส่วนพวกไขมันนะก็จะกินแค่ไขมันดี ไม่ได้อัดเข้าไปเยอะเหมือนตอนที่กินแบบ low carb เพราะว่า ถ้าเกิดว่ากินไขมันเยอะอะแคลมันค่อนข้างสูงและอีฟไม่ได้คำนวณแคลไงก็เลยไม่ได้กินอะไรเยอะมากมายนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือเป็นเวลาเกือบๆ6 โมงเย็นแล้วทุกคนหลังจากที่เราเช็คอินแล้วก็เข้าไปแบบว่านั่งเคลียร์งานนิดนึงถ่ายรูปอะไรพอกรุบกริบนะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ที่มาอยู่รอบนี้มันเป็นเหมือนละแวกข้าวสารเลยจริงๆนั่ง BTS มาก็ได้ประมาณ2สถานี แต่ว่าเราเลือกที่จะเดินนะคะ เพราะว่าตอนเย็นอากาศมันไม่ร้อนมาก แล้วก็ถือว่าได้เดินได้ขยับได้ออกกำลังกายด้วยกะว่าอ่ะเสียงดังไม่รู้จะได้ยินไหม
ไม่ใช่ทางนู้นไหม
เข้าทางนู้นแล้วกัน ก็คือตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเดินมาเดินดูนู่นดูนี่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่ามันมีหลายช็อปดี แล้วก็อาจจะหาไม่ใช่อาจหรอกต้องหาอะไรกินในเซ็นทรัลเวิลด์นั่นแหละ เดี๋ยวไว้ถึงร้านแล้วจะถ่ายให้ดูว่าสรุปเลือกกินอะไรนะ เพราะว่าตอนนี้ยังเลือกไม่ได้เลยว่าจะกินอะไรนะคะ
อันนี้ขายรอนานปะ
นี้นะคะที่เราสั่งมาแล้ว เราสั่งเป็นไซส์ petite ปะ Petite ก็คือเป็นไซส์เหมือนแบบว่าไม่ใช่เล็กจิ๋วแต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ เพิ่งเคยมาทานที่ร้านแล้วแบบว่าเพิ่งรู้ว่าถ้วยเขาน่ารักขนาดนี้ แล้วก็สั่งโมจิมาด้วย2อันเป็นโมจิ cacao กับโมจิชาเขียวไม่ใช่ชาเขียว ชาเขียว red bean นะทุกคน ร้านนี้แนะนำเลยว่าแบบอร่อยมาก แล้วเขาก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีน้ำตาลจากผลไม้นะ แต่ว่าเราก็ทานได้นะ
อร่อย ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับมาที่ที่พักแล้วนะคะทุกคน ก่อนที่จะเข้าห้องเราก็แวะซื้อน้ำอย่างนี้ เวลาที่เรามาพักที่โรงแรมอ่ะเขาจะชอบให้น้ำไม่พอ เราก็เลยจะต้องตุนน้ำไว้นะคะ เพราะว่าแค่2ขวดอ่ะมันไม่เพียงพอทุกคน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนี่ย เราก็ควรจะ stay hydrate นะคะ ก็แนะนำว่าให้ซื้อน้ำเป็นแพ็คอย่างนี้ไว้เลย สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ตื่นเช้ามา ไม่มีนาฬิกาดูด้วย ตอนนี้น่าจะประมาณ8โมง แต่ว่าเราตื่นมาตั้งแต่7โมงแล้ว เราก็เดินออกมาตรงแถวสยามนะคะ ก็คือจะไปหาอะไรกาแฟ พูดไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะว่ายังไม่ได้ดื่มกาแฟ จะไปหากาแฟดื่มตอนเช้า แล้วก็จะไปซื้อของนิดหน่อย แถวสยามวันเสาร์ตอนเช้าคือแบบเงียบมาก ซึ่งแบบเดินชิลมากสบายมาก ถ้าเกิดว่าใครมาแถวนี้นะ แนะนำให้ลองมาเดินเช้าๆ มันก็ชิลๆดี แต่ว่ารับมลภาวะนิดนึงนะ ออกมากับน้องคาร่าเหมือนเดิม
สรุปว่าเราอะได้กินสตาร์บัคนะ ซึ่งเป็นสตาร์บัคเปิดใหม่ที่สาขาสยามนะคะ แล้วแบบตึกข้างนอกสวยมากเกาหลีฮงแดเมียงดง ให้ดูเมนูที่สั่งนะคะ อันนี้เป็นชาเขียวนะคะ ตอนนี้สตาร์บัคเนี่ยมีเมนูที่ขึ้นไม่ใช่ขึ้นชื่อ เมนูที่ชื่อว่าเพียวมัทฉะ ซึ่งเพียวมัทฉะเขาอะจะไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ใดๆเลย ปกติอะในรอบเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าจับคู่กับนมแอลมอนด์นะคะ ก็คือคล้ายๆเป็นมัทฉะลาเต้กับนมแอลมอนด์ แต่ว่าเราสามารถบอกเขาได้ว่าชงน้ำเปล่า แล้วก็ไม่ใส่ไซรัปนะคะ เราก็จะได้เป็นเพียวมัทฉะ 100% อย่างนี้มาเลยนะคะ เดี๋ยวน้องคาร่าต้องไปเรียนต่อนางก็จะสั่งเป็นอันนี้เป็นอเมริกาโน่ปะ
ใช่
อเมริกาโน่ใส่เป็น vanilla syrup sugar free นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเลี่ยงแบบน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลก็สั่งเป็นอันนี้ดีกว่านะคะ vanilla syrup sugar free อร่อยด้วย แล้วก็อันนี้เป็นขนมปังไก่งวงนะคะ ใช่ไหม
โฮลวีตแคนเบอรี่
whole wheat cranberry ไก่งวงค่ะสำหรับของอีฟตอนเนี้ยคือเหมือนแบบว่ายังไม่ได้แบบหิวอะไรมากมายตอนเช้าอีฟจะไม่กินอะไรที่มีแคลอรี่นะคะ
ไก่งวงอร่อยมาก
เพื่อเป็นการทำ IF ไปก่อนเดี๋ยวอาจจะแบบว่าสั่งอะไรกินในแบบว่าตอนบ่ายๆนะคะทุกคน แล้วก็เมื่อวานอีฟกิน carb ไปค่อนข้างจะเยอะนะคะ จากทั้งพาสต้าแล้วก็มีเป็นแป้งจากในบางเมนู แล้วก็มีกินอาซาอิที่เป็นผลไม้ด้วยนะคะ วันนี้อีฟก็เลยจะลดคาร์โบไฮเดรตลงนิดนึงนะคะ เพื่อถัวเฉลี่ย balance กับของเมื่อวานเพราะเมื่อวานเรากินเยอะแล้ววันนี้ก็ลดลงนิดนึง ถ้าเกิดว่าจะกินอะไรที่แบบว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตก็จะเลือกเป็น carb แบบที่ค่า GI ต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเป็นพวก whole grain whole food แล้วก็เหมือนแบบการดูดซึมช้าๆอะไรอย่างนี้ไปแทนนะคะ แล้วก็อาจจะเน้นไปที่ในส่วนของโปรตีน แล้วก็มีไขมันดีบ้างอะไรนะคะ
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังรอส่งลูกไปโรงเรียน บ๊ายบาย
ก็คือส่งลูกน้อยไปเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องคาร่าไปเรียนแฟชั่นไปแล้วไปแล้ว หลังจากที่ส่งน้องคาร่าไปเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวอีว่าจะเดินกลับไปที่ห้องพักแล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรเคลียร์ถ่ายงาน แล้วก็รอน้องคาร่าเลิกเรียนน่าจะเที่ยงเที่ยงแล้วค่อยสั่งอาหารมากินนะคะ อันนี้ให้ดูข้างหลังสตาร์บัค ก็คือตึกนี้ทุกคนถ้าจะมาตอนเช้าไม่มีคนเลย แล้วมันถ่ายรูปสวยเดี๋ยวขยับเข้ามาก่อนเพราะว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมา ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินกันแค่ไหนไปแล้วกลับห้องแล้ว กลับไปเดี๋ยวก็ต้องล้างหน้าอีกงงอีกว่าแต่งทำไมก็คือแต่งถ่ายงาน แล้วก็กลับไปก็ล้างหน้าแล้วก็ถ่ายงานนะคะ ดูทางเดินที่จะเดินกลับที่พักเราสวยมากทุกคน มีความเกาหลีอันยองไหม กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวเกือบจะดีแล้ว แต่ว่ามองไปคือฝุ่นคักเลยนะเช้านี้ฝุ่นคักเลยนะ
กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ค่ะ เป็นเวอร์ชั่นหน้าสดแล้วก็ปากซีดนะคะ เพราะว่าที่เราถ่ายนะคะเป็นสกินแคร์ เดี๋ยวเราจะมีเหมือนแบบช็อตที่ทาสกินแคร์ด้วย เราก็เลยต้องล้างหน้าสดก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อนิดนึงเพื่อให้สีเนี่ยมันไม่แบบ ถ้าสีน้ำตาลนี้มองว่ามันจะค่อนข้างโดดเด่นเกินไปนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีขาวเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่เราถ่ายเนี่ยมันเด่นขึ้นมานะคะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายสองเกือบจะครึ่งแล้วในที่สุดเราก็จะมาเริ่มอาหารมื้อแรกกันซึ่งอิมเนี่ยสั่งอาหารมาจากร้านโปรดอีกหนึ่งร้านที่ชื่อว่า Friendly by ปายานะคะเป็นร้านอาหารแบบแนวเพื่อสุขภาพนิดนึงคืออีฟชอบกินเพราะว่าอร่อยแล้วก็อันนี้พกลงมาจากบนห้องก็คือเป็นเห็ดอบกรอบอันนี้คือชอบมากจะต้องมีติดบ้านแล้วก็แบบกินทุกมื้อเลยทุกคนได้มาจากร้านคลีนนะอันนี้ก็คือคีโตสามารถทานได้นะคะแล้วก็เมนูที่อีฟสั่งมาจะมีทั้งหมด3อย่างมีแบบเป็นสลัดมีเป็น toast แล้วก็จำไม่ได้อะแต่ว่าจะเลือกกินแค่1อย่างก่อนแล้วกันส่วนอันอื่นก็คือเก็บไว้กินมื้ออื่นเป็นคนที่เหมือนแบบเวลาเข้าเมืองทีอะจะชอบสั่งพวกอาหารอย่างเงี้ยที่มันมีขายแค่แบบใจกลางเมืองเท่านั้นสั่งแล้วก็ทยอยกินถ้ากินไม่หมดก็คือเอากลับไปกินที่บ้านด้วยเพราะว่าบ้านเรามันค่อนข้างไกลสัญญาณน้อยสั่งอะไรก็ไม่ได้อะจะเลือกกินเป็นอะไรดีอะขอเป็นเมนูที่แบบคลีนนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานเราจัดหนักจัดเต็มมาแล้วให้ดูเมนูกันหน่อยอย่างแรกอันนี้เป็น เขาเขียนว่าโปรตีน toast นะคะทุกคนก็คือเป็นน่าจะเป็นอกไก่แล้วก็มีไข่ต้มแล้วก็ข้างล่างเป็นขนมปังที่เป็น sourdough นะอันนี้น่าจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้เพราะว่าน่าจะมี carb อยู่ประมาณนึงนะคะก็เลยเก็บไว้ก่อนนี่อย่างหนึ่งที่สั่งมานะคะเป็นซีซ่าสลัดน้ำสลัดแบบ light ๆแบบแคลอรี่ไม่ได้สูงมากนะคะอีกว่าอันนี้ก็อร่อยแล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาน่าจะมีเป็นไข่ออนเซ็นนะไว้เดี๋ยวถ้าเกิดแกกินเมื่อไหร่เดี๋ยวไว้ถ่ายให้ดูนะคะยังไม่รู้ว่าจะเลือกกินอะไรดีระหว่างอันนี้ซีซ่าสลัดแล้วก็อีกอันนึงที่อีฟชอบมากๆก็คือเป็นเหมือนแบบเมนู signature bowl ของเขานะคะก็เป็นอกไก่แล้วข้างในก็จะเป็นมีพวกผัก kale แล้วก็แครนเบอร์รี่มีถั่วอะไรอย่างนี้นะคะกลุ่มน้องผู้เข้ารอบนะคะก็คือเป็นซีซ่าสลัดนั่นเองให้ดูน้ำสลัดของเขาก็จะมีความเหมือนแบบใสกว่าน้ำสลัดซีซ่านิดนึงนะแล้วก็ด้วยความที่อันนี้มันเป็นเมนูผักเนาะโปรตีนก็เลยจะไม่ได้เยอะอีกก็เลยจะกินคู่กับอกไก่ห่อสาหร่ายคลีนที่สั่งมาเมื่อวานจาก Under 3 60 นะคะ ก็กิน2อย่าง แต่คิดว่าอาจจะไม่หมดนะทุกคน หรือว่าถ้าหมดก็จะน่า
อิ่ม
จะอิ่มมาก แต่เดี๋ยวดูก่อน อิ่มเมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้น
เต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ
แต่ของกูก็ได้นะ
นั่นแหละทุกคนสรุปว่าเราก็คือมื้อเย็นวันนี้นะคะ ไปซื้อของจากดองกี้แล้วก็กลับมากินที่ที่พักตรงล็อบบี้เขาให้นั่งกินได้นะ แล้วก็อันนี้แวะซื้อน้ำอันนี้มาเป็นดับเบิลซีรสอะไรอะ
พีชค่ะ
พีชลิ้นจี่อร่อยดีนะคะ
เลนจี้
อันนี้เป็นเครื่องดื่มศูนย์แคลเขาก็คือจะใส่เป็นสารให้ความหวานพวกแบบ erythritol อะไรอย่างนี้นะคะ อร่อยดีกินแก้แบบเขาเรียกว่าอะไรกินดื่มให้สดชื่นได้ แล้วก็เขาบอกว่าอันนี้มี L-carnitine ด้วยนะคะ ซึ่ง L-carnitine ประมาณ 0.03% แค่นั้นปลาอาหารกันว่างของอีจะเป็นปลาย่างนะคะ อันนี้ของน้องคาร่านะไม่ใช่ของเรา อันนี้ปลาย่างญี่ปุ่น แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแบบสาหร่ายญี่ปุ่นปรุงรสนะ น่าจะอร่อยดีซื้อมาลอง ส่วนน้องคาร่าก็คือจัดเต็มไปด้วยซูชิเลย แล้วก็มีปลาดิบ
ปลาดิบกินด้วยกันดิ
นะคะจริงๆอ่ะอีฟซื้อที่เป็นมะเขือเทศมาด้วย อันนี้อยากจะลองว่ามันจะอร่อยเหมือนที่เขารีวิวไหม เห็นแบบของเกาหลีอะเขาบอกว่ามันอร่อยหวาน แต่ของญี่ปุ่นไม่รู้เหมือนกันไหม แต่ก็เลยซื้อมาลองเพราะว่า2อันลดราคาด้วย
อืม
แล้วก็มีซื้อสลัดอกไก่ลมควันมาด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่แกะกิน ถ้าเกิดว่าไม่อิ่มเดี๋ยวให้แกะ แต่ถ้าเกิดว่าอิ่มก็คือเก็บไว้ไปกินที่บ้าน เป็นคนชอบแบบชอบตุนไปเรื่อย
มื้อนี้อร่อย
มื้อนี้
ปลาอร่อย
ขนมหวานวันนี้นะคะ ก็คือเราพกมาจากบ้านเองเป็นขนมของร้าน Eat This Not That นะคะ ถ้าใครเคยดูเหมือนแบบลงเฟรมจะเห็นว่าเรากินขนมร้านนี้บ่อยมาก เป็นขนมที่แบบโปรตีนสูง แล้วก็อร่อยมากเนี่ย 1 กล่อง 74 แคล โปรตีนไปแล้ว 9 กรัมนะ อันนี้เรากินจนเหลือแค่แบบชิ้นเดียวแล้ว ส่วนอันนี้เป็นบราวนี่ลาวาของร้านเดียวกัน เมื่อกลางวันเรากินไปแล้วครึ่งชิ้น แต่อีกครึ่งชิ้นเนี่ยเราจะกิน อันนี้ชิ้นหนึ่งแบบประมาณ 80 แคล เราก็เลยชอบแบ่งกินแบบมื้อละครึ่งชิ้นอย่างเงี้ย มันก็แก้อยากขนมหวานได้ แล้วมันก็ได้โปรตีนสูงด้วยนะคะ แนะนำเลยถ้าเกิดใครเจอร้านเนี้ยให้รีบพุ่งตัวไปซื้อ เราตุนไว้ที่บ้านแบบเยอะมาก ชอบมาก อร่อยมาก
มาที่เช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้กำลังจะเดินออกไปกินกาแฟเหมือนเดิม search มาว่าร้านสตาร์บัคที่ไปมาเมื่อวานน่ะเขาเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยนะคะ เราก็เลยจะเดินไปที่ร้านนั้น เพราะว่าร้านอื่นน่าจะยังไม่มีร้านไหนเปิดนะ เพราะวันนี้น้องคาร่าเนี่ยต้องรีบไปแต่เช้าเลยนะคะ
ทุกคนงงไหมว่าอีกทีคือเรากลับมาอยู่ที่บ้านกันแล้วนะ <laughs> เพราะว่าคือไปกินที่มื้อวันเนี้ยเมื่อกลางวันนะไปกินที่ร้านพริมไมสลัดนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านเจ้าโปรดเจ้าประจำของเราเขาจะเป็นอาหารแนว raw food แล้วคือทางเราก็มัวแต่ enjoy กับอาหารจนลืมถ่ายคลิปมาเลย เมนูเขาอย่างที่บอกเป็น raw food ก็คือจะเป็นอาหารแนวที่แบบไม่ได้แปรรูปมากมายแล้วแบบอร่อยมาก คือถ้าเกิดว่าเราเข้าเมืองหรือว่าไปอยู่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่จะสั่งมาบ่อยๆนะ นอกจากร้านเฟรดดี้บายพยาแล้วก็ ร้านพรีมก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราชอบนะ นั่นแหละที่ส่วนใหญ่เวลาที่เราเข้าไปอยู่ในเมืองร้านที่เราสั่งก็จะประมาณนี้จะเป็นแนวแบบ clean clean บ้าง raw food บ้างสลัดบ้างที่มันไม่มีอยู่แถวบ้านเรานะ เพราะว่าบ้านเราค่อนข้างจะชานเมืองนิดนึงเนาะก็สำหรับคลิป What I Eat in Weekend เนี้ยก็ประมาณนี้กินประมาณนี้สำหรับเย็นเนี้ยนะคิดว่าอาจจะไม่ได้กินอะไรแล้วนะตั้งใจว่าเดี๋ยวจะอาจจะออกไปปั่นจักรยานที่ยิมแล้วก็ไปต่อยมวยแค่นั้นนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าคนจะ enjoy ในคลิป What I Eat นี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทำคลิปใหม่อะไรยังไงคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะ เดี๋ยวไว้จะพยายามแบบอัปเดตคลิปใหม่ๆให้เรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย